สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องของเรากันอีกครั้งนะครับสำหรับในคลิปนี้ผมก็จะมีอีกหนึ่งเรื่องราวความคิดเห็นของแฟนกีฬาชาวต่างชาติถึงผลงานของอีกหนึ่งนักกีฬาไทยในต่างแดนมาเก็บตกให้ได้รับฟังกัน โดยในคลิปนี้จะเป็นคอมเมนต์ของแฟนลูกยางชาวเกาหลีใต้ถึงฟอร์มการเล่นของนักตบสาวไทยอย่างวิภาวีสีทองที่เมื่อช่วงหัวค่ำวานนี้ เธอสามารถทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมช่วยทีมต้นสังกัดอย่างฮุนไดทุบเอาชนะทีม Pink Spider ที่นำทัพโดยคิมยอนคยองไปได้แบบสุดปัง สามต่อหนึ่ง เซตทั้งที่เป็นฝ่ายที่ปราชัยไปก่อนในเซตแรกด้วย อันทำให้ฮุนไดยังคงสามารถรั้งอันดับที่หนึ่งของตารางคะแนนได้ต่อไปโดยขยับคะแนนที่ห่างอันดับที่สองอย่าง Pink Spider ไปเป็นสี่คะแนนแล้วโดยจากผลงานอันโดดเด่นของวิภาวีที่ครบเครื่องทั้งรุกและก็รับในแมตช์นี้ก็ทำให้เธอได้รับคำชื่นชมจากแฟนลูกยางชาวเกาหลีกันอย่างมากมายเป็นรองก็แค่เพียง เอ็ม วี พี ในแมตช์นี้อย่างคิมซารางเท่านั้นที่เธอลงมาเซตแทนคิมดาอินที่ไม่สบายแล้วกลับสร้างผลงานได้แบบสุดเซอร์ไพรส์ ซึ่ง หลังจากเกมแมตช์นี้แฟนลูกยางที่นั่นเขาได้มีคอมเมนต์ถึงวิภาวีแล้วก็เพื่อนร่วมทีมกันไว้อย่างไรกันบ้างเดี๋ยวเราลองไปฟังบางความคิดเห็นจากพวกเขากันดูครับ โดยความคิดเห็นแรกนี่ได้มาคอมเมนต์ถึงชัยชนะของทีมฮุนไดในแมตช์นี้ว่า เกมวันนี้เราสามารถทำคะแนนได้อย่างมากมายแม้ว่าไม่มีคิมดาอิน แต่คิมซารางและก็วิภาวีดูเหมือนจะไปด้วยกันได้ดีเลย ซึ่งคนต่อมาก็ได้มีมุมมองเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่า มันดูเหมือนว่าซารางนั้นเก่งมากในการใช้งานวิภาวี ที่คนต่อมาก็ได้มากล่าวถึงพวกเธอทั้งคู่ด้วยว่า สองคนนี้มีเคมีที่ดีพวกเขาเข้ากันได้ดีเลย เช่นเดียวกับคนต่อมาที่ก็ได้มองว่า เคมีของซารางและก็วิภาวีนั้นเข้ากันได้ดีมาก ส่วนความคิดเห็นต่อมานี่ก็ได้มองว่า โมมาซารางและก็วิภาวีนั้นเทพกันมากเลยในวันนี้ถึงแม้ว่าคุณจะเปิดบอลให้แบบห่วยแตกแต่กระบวนการทั้งหมดมันก็จะออกมาแบบ perfect ได้ ที่จากตรงนี้ก็ได้มีคนต่อมาที่ได้มาคอมเมนต์ด้วยความแปลกใจถึงฟอร์มการเล่นของวิภาวีที่ดูดีขึ้นเรื่อยๆว่า เมื่อตอนที่ฉันดูวิภาวีในช่วงเริ่มต้นของฤดูกาล ฉันคิดว่าเธอก็แค่งั้นๆ แต่มันกลับดูเหมือนว่าเธอกำลังทำได้ดีเลยในตอนนี้ ซึ่งคอมเมนต์ต่อมาก็จึงได้มาแสดงมุมมองเพิ่มเติมถึงเธอว่า วิภาวีที่โค้ชนั้นเลือกเข้าสู่ทีมมาคือความสำเร็จในฤดูกาลนี้ ขอบคุณวิภาวีที่ช่วยทำให้ฉันมีช่วงเวลาที่ดี เธอนั้นมีเกมบุกแล้วก็การป้องกันอย่างรอบด้านในเกมวันนี้เธอก็ประสบความสำเร็จมากในการขุดบล็อกและก็โจมตี และหลังจากที่ประสบความสำเร็จในการป้องกันอย่างมากเธอก็มีการไฮไฟว์กับโค้ชอย่างร่าเริงด้วย นี่มันเป็นสิ่งที่เยี่ยมมากถ้าผู้เล่นในระดับของวิภาวีได้ปรากฏขึ้นมาในบ้านเรา ฉันมั่นใจเลยว่า จะต้องไล่ตามเธอไปตลอดทั้งฤดูกาล ส่วนคนต่อมานี่ก็ได้มาแสดงมุมมองเพิ่มเติมถึงผลงานของเธอในแมตช์นี้ว่า วิภาวีซึ่งเป็นผู้เล่นโควต้าเอเชียช่วยทีมเอาชนะฮึงกุกได้ฉันไม่ได้แปลกใจแต่ฉันนั้นแปลกใจที่เธอสามารถโจมตีได้อย่างคล่องแคล่วถึงแม้ว่าจะตัวเล็กก็ตาม ซึ่งถ้ามันเป็นฉันที่เป็นคนที่ต้องเลือก เอ็ม วี พี ในวันนี้ ก็คงจะต้องเป็นวิภาวีหรือคิมยอนกยอน ที่คนต่อมาก็ได้มากล่าวเพิ่มเติมด้วยความรู้สึกที่ทึ่งถึงการเล่นของเธอว่า วิภาวีเนี่ยบ้าไปแล้วฉันเคยคิดว่าเธอนั้นเก่งมากเมื่อได้เห็นเธอเล่นในครั้งก่อนแต่ว่าในวันนี้เธอเหมือนกับมีลูกบอลติดอยู่ที่มือเลยการขุดของเธอมันก็บ้าไปแล้วการโจมตีของเธอก็บ้ามาก เธอนั้นเก่งจริงๆส่วนคนต่อมานี่ก็ได้มาคอมเมนต์ถึงผลงานที่ดูครบเครื่องของเธอในแมตช์นี้ว่า วิภาวีบินไปได้ทั่วเลยในวันนี้ เช่นเดียวกับคนต่อมาที่ก็ได้มาคอมเมนต์คล้ายๆกันด้วยว่า เกมวันนี้วิภาวีนั้นบินทั้งในเกมรับแล้วก็เกมรุกเลย ที่คนต่อมาก็ได้มองถึงการเล่นของเธอได้ว่าการป้องกันของวิภาวีนั้น crazy ในแมตช์นี้ และการตีของเธอก็ทำได้ดีด้วย ที่คล้ายๆกันกับคนต่อมาที่ก็มีมุมมองว่าการเล่นเกมรับของวิภาวีนั้นมันเยี่ยมยอดที่สุด ซึ่งเกี่ยวกับเรื่องนี้คนต่อมาก็ได้มาแสดงมุมมองเพิ่มเติมต่อไปอีกด้วยว่า วิภาวีนั้นถือเป็นตัวเก็บกวาดในทีมชาติไทย เธอนั้นเก่งในเรื่องของการ cover ป้องกันและเธอก็มีความยืดหยุ่นที่ดีเลยเมื่อมาเล่นที่เกาหลี ที่คนต่อมานี่ก็ได้มากล่าวเสริมด้วยว่า วิภาวีลงเล่นให้ทีมชาติไทยบ่อยครั้งเมื่อการเล่นของอัจฉราพรนั้นไม่ดี เธอถือเป็นผู้เล่นที่เก่งกาจมากมีความยืดหยุ่นในการ cover ถึงแม้ว่าเธอจะสูงแค่เพียงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่เซนติเมตร ในขณะที่แฟนเกาหลีคนต่อมาก็ได้มองเธอด้วยความชื่นชมว่า วิภาวีนั้นเจ๋งมากพูดอย่างจริงจังเลยว่า เธอนั้นมีการป้องกันที่ดีอย่างยิ่ง ที่คนต่อมาก็ได้กล่าวเพิ่มเติมถึงสาวไทยของเราด้วยว่า มันดูเหมือนว่า วิภาวีเทพแห่งวอลเลย์บอลนั้นได้มาถึงแล้วส่วนคอมเมนต์ต่อมานี่ก็เป็นอีกหนึ่งแฟนวอลเลย์บอลที่ได้มองถึงการเล่นในลีกเกาหลีใต้ของเธอว่าการที่โค้ชคังคว้าตัววิภาวีมา เขาต้องมีสายตาของเยียว ซึ่งจากตรงนี้คนต่อมาที่ผมเดาว่าน่าจะเป็นแฟนของทีม จี เอส Caltex นั้นก็ได้มาคอมเมนต์แสดงความคาดหวังว่า ฉันปรารถนาว่าออยนั้นจะมีผู้เล่นโควต้าเอเชียในระดับของวิภาวีบ้างส่วนแฟนลูกยางในลำดับต่อมานี่ได้มาคอมเมนต์ตั้งคำถามเกี่ยวกับเหล่าผู้เล่นโควต้าเอเชียที่มีผลงานโดดเด่นในลีกเกาหลีฤดูกาลนี้ว่า ผู้เล่นอย่างวิภาวีพรพรรณและเมกาวตีเนี่ยถ้าพวกเธอเป็นผู้เล่นชาวเกาหลีควรที่จะได้ค่าจ้างสักเท่าไหร่กัน ซึ่งจากตรงนี้ก็ได้มีคนต่อมาที่ได้มาคอมเมนต์ตอบกลับว่า เจ็ดร้อยล้าน ห้าร้อยล้าน หกร้อยล้าน ส่วนแฟนชาวเกาหลีคนต่อมานี่ได้มาคอมเมนต์แสดงความคาดหวังถึงสาวไทยของเราว่า ฉันหวังว่าวิภาวีจะอยู่ที่นี่ไปอีกยาวนาน ซึ่งคนต่อมาก็ได้มาตอบกลับเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่า เมื่อเธอเคยได้กล่าวว่าต้องการที่จะเล่นที่นี่อย่างยาวนาน ก็ควรเก็บเธอไว้ไปตลอดชีวิต ที่คอมเมนต์ต่อมาก็ได้มากล่าวเพิ่มเติมถึงวิภาวีต่อไปอีกด้วยว่า เธอนั้นเป็นสมบัติล้ำค่าสำหรับฤดูกาลนี้เลยใช่หรือไม่ ฉันไม่คิดว่ามันจะมีผู้เล่นที่เล่นเกมรุกแล้วก็เกมรับได้อย่างนั้นเลยในฤดูกาลนี้ ในขณะที่แฟนชาวเกาหลีคนต่อมาที่เป็นคอมเมนต์สุดท้ายในคลิปนี้ ก็ได้มาแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ต่อไปอีกด้วยว่า มันควรมีการเพิ่มเงินเดือนของผู้เล่นโควต้าเอเชียนะ วิภาวีมา retire หลังจากที่รับใช้ฮุนไดไปตลอดชีวิตเธอครับทั้งหมดนั้นก็เป็นความคิดเห็นส่วนหนึ่งของแฟนลูกยางชาวเกาหลีใต้ต่อผลงานของวิภาวีสีทองหลังชัยชนะของทีมฮุนไดเหนือพิงค์ สไปเดอร์ในแมตช์ล่าสุดนี้ที่ผมได้เก็บรวบรวมมาฝากกันเป็นควันหลงกันในคลิปนี้ ซึ่งถ้ามีความขาดตกบกพร่องในการแปลณตรงจุดใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย โดยในส่วนของเกมการแข่งขันในแมตช์ต่อไปนั้น วิภาวีและเพื่อนร่วมทีมฮุนไดจะต้องบุกไปเยือนทีม ไอบีเค ของพรพรรณเกิดปราชญ์ในช่วงบ่ายวันเสาร์ที่ ยี่สิบสาม ธันวาคมนี้ ก็มารอติดตามชมศึกไทยดาร์บี้ในแดนกิมจิกันครับ แต่สำหรับในคลิปนี้ แอดมินเองก็คงจะต้องขอลากันไปก่อนแต่เพียงเท่านี้ แล้วกลับพบกันได้ใหม่อีกครั้งในคลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีครับ